สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆสายป่าทุกคนครับ ทักทายผู้รับชมทุกท่านนะครับผม จากสวนป่าดีไซน์ครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวครับผม หนาวได้ 2-3 มื้อแล้วครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามาตรวจป่าครับพี่น้อง งานต่อไปก็คือการดูแลป่าครับ น่าจะได้มีการตัดสางแต่งกิ่งแหละครับ ต้นไม้บางต้นก็ล้มครับพี่น้องพุ้นนะครับ ต้องมีการตัดออก ตกกกยางใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> ล้มเรียบร้อยครับ ปีนี้เจอฝนเจอลมนะครับ ดินมันหลวมครับพี่น้อง ดินแต่ก่อนนี่มันเป็นไร่นาเก่าเนาะครับ ก็จำเป็นนะครับ ต้องตัดออก เพราะว่าถ้าล้มแล้วก็เอาขึ้นบ่ได้แล้วครับ เอาขึ้นก็บ่งาม นี่ครับ บางต้นที่เขาเติบโตดีก็งามครับนี่ แน่นปึก เป็นไม้ยางนะครับ ปีนี้สูงครับพี่น้อง สูงมากๆนะครับ บางต้นก็จะถึง 10 เมตรแล้วครับ ต้องมีการดูแลจักหน่อยครับนี่ครับ ถ้าเฮาบ่ดูแลก็จะมีพวกเถาวัลย์นี่แหละครับ เครือไม้หลายครับ นี่คือต้นนี้ครับพี่น้อง เผลอมันก็จะมาหัดต้นไม้เฮานะครับ นี่ฝังเข้าไปลึกเลยนะครับ นี่เป็นเครือ น่าจะเป็นเครือสตันครับพี่น้อง อันนี้ตัดไปแล้วครับ นี่ตัดไปแล้วเด้ครับ อันนึง ตัวนี้แห้งแล้วครับ นี่ผมตัดไปแล้วรอบนึงครับ ตัวนี้แห้งแล้ว ยังเหลือตัวนี้ครับ นี่แน่นติ๊กเลยนะครับ มันก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาชะงักนะครับ ถ้ามีเครือไม้มาเกี่ยวมาพันนะครับ ต้นไม้อยู่นี่ก็อายุ 5-6 ปีแล้วครับพี่น้อง บางต้นก็เติบโตได้ใหญ่แล้วครับ บางต้นก็กำลังโต ไล่เลี่ยกันเนาะครับเนาะ มุมนี้รกครับพี่น้อง บ่เป็นตาเบิ่ง ยังบ่ได้ทันทำความสะอาดนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ มีต้นหญ้าขึ้นนะครับ ต้องมาถางออก อันนี้ก็เป็นผักติ้วครับพี่น้อง ติด ปีนี้ได้กินแล้วครับ เก็บใส่ต้มใส่แกง ไม้ยางแถวนี้ก็กำลังงาม บรรยากาศช่วงหน้าหนาวครับ ปีนี้ฝนดีครับพี่น้อง ฝนดี ฝน ตกนาน นะครับ ในป่าช่วงนี้ก็เดือน ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ดินก็ยังซุ่มอยู่เด้พี่น้อง นะครับ ยังบ่ทันได้แห้งนะครับ ดิน อยู่ ที่ของผมเองนี่ก็ มื้อนี้ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ที่นี่งานต่อไปก็คงจะ เป็นงานดูแลต้นไม้นะครับ พู้นนะครับเสียงนก ปีนี้ได้อาศัยฟืนในป่านี่ค่อนข้างหลายนะครับพี่น้อง ต้นไม้ที่เขา บ่รอดนะครับ ก็กลายเป็นกิ่งแห้ง ก็ได้อาศัย ไม้กิ่งแห้งจาก ต้นไม้นี่แหละครับ อยู่ในป่าของผมก็จะมีปัญหาเรื่องด้วงครับพี่น้อง นี่ครับเจาะต้นไม้นี่ บางต้นก็หักโค่นเลยนะครับ เป็นปัญหาใหญ่เลยครับพี่น้อง เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่งามนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นนึงของผมล้มนะครับ นี่ครับไม้ดู่ ต้นนี้ครับพี่น้อง ต้นนี้ล้มเรียบร้อยครับนี่ หักแล้วครับ พู้นนะครับ เล่นเจาะไอ้ตรงฮากเลยนะครับ เป็นด้วงนะครับ นี่เฮาเผลอเฮาบ่ได้มาดูแลครับพี่น้อง เจาะหักเลยครับนี่โค่นแล้ว กำลังงามครับนี่ต้นไม้พุ้น ก็ จำเป็นต้องได้ตัดนะครับ นี่ครับ ปัญหาหนักเลยนี่พี่น้อง ปีนี้ไม้ยางขึ้นงามอีหลีครับพี่น้อง พู้นน่ะขึ้นงามแบบสูงเลยครับ ต้นนี้บ่ใหญ่นำหมู่ <laughs> ปลูกพร้อมกันครับแต่หมู่เขาใหญ่เบิดแล้ว ผมก็บ่ฮู้ว่าจะดูแลเขาแนวใดเนาะครับเนาะแต่ว่า เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่งามนะครับนี่ เป็นมาเจาะ ก็ เติบโตดีอยู่เด้ครับแต่ว่าก็โดนเจาะไปแนวนี้แหละครับนี่ โดนเจาะไปก็ เฮ็ดให้ต้นไม้เฮา เนื้อบ่งามล่ะครับ ข้อเสีย นี่อยู่นี่ไม้ยูงที่ผมปลูกนี่ก็ บ่ค่อยได้เด้พี่น้อง เป็นต้นแบบนี้แหละครับ บ่ขึ้นเป็นลำต้นตรงนะครับ แตก แขนงแตกกิ่งออกแนวนี้ล่ะ ครับ แต่ว่าก็ถือว่าปลูกเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้นะครับ เลือกเอาเนาะครับเนาะต้นที่มันสวยงามก็จั่งเอา ต้นบ่งามก็เก็บไว้คือเก่า <laughs> เพราะต้องการป่านะครับ ต้นนี้เราปล่อยให้ขึ้นนะครับ ต้นยางได้สองต้นนะครับ ในเบี้ยเดียว ไผ่ผมก็ปลูกนะครับนี่ ซางมน อันนี้ไม้แดง แถวนี้ก็กำลังใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ไม้สัก ตัวนั้นเป็นไม้ฮัง เบี้ยสะแบงครับพี่น้อง น้อยๆ ตรงนั้นนะครับเนี่ย ตรงนี้รอดแล้งมาหลายรอบแล้วครับนี่ นี่ก็ต้นหนึ่งครับ พุ้นทางในอีกครับ อันนี้ไม้มหาดนะครับ อันนี้ไม้มหาด ปลูกไว้คู่กับสะเดานะครับ แต่ว่าที่โตเร็วครับ กฐินเทพา อยู่ในสวนนี่ครับ พุ้นนะครับ เติบโตดีมากๆ สะแบงต้นนี้กำลังใหญ่ครับพี่น้อง นี่ อย่างสวยเลยนะครับ ไม้ป่านี่จะโตช้าจักหน่อยครับ นี่ไม้ฮังก็โตช้าจักหน่อยครับ หลายปีแล้วเด้นี่นะครับ แต่ว่าเขาก็ติดแล้วนะครับ ต้นนี้ผมบ่ได้ดูแลครับพี่น้อง เครือแบบใหญ่เลย ต้องมาตัดแล้วครับนี่ ตัดเครือออก หน้าแล้งแถวนี้ก็แล้งจัดเลยนะครับ หน้าแล้ง หน้าแล้งนี่แห้ง ไม้ที่เติบโตดีก็จะเป็นพวกไม้แดงครับ ที่ชะงักแน่ก็จะเป็นไม้สักครับพี่น้อง อยู่แถวนี้ชะงักนะครับ นี่คืออย่างต้นนี้ครับ ตอนแรกก็งามอยู่เด้ครับนี่ พอเจอหน้าแล้งไปปุ๊บนะครับนี่ เขาก็ยืนต้นนะครับ ได้ต้นใหม่ครับนี่ ได้แขนงใหม่เกิดขึ้นมา ต้นนี้บ่ทันได้ใหญ่ครับพี่น้อง ตุยไปก่อนแล้วเนี่ย ผมสังเกตมา 2 ปีแล้วครับ เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ไม้แดงผักหวานนะครับ อันนี้ไม้พะยูงกับผักหวาน <laughs> เกิดได้อยู่ครับ แต่ว่าปลูกคู่กันเบิ่งแล้วครับนี่ ไม้แดงกับผักหวานนี่จะเติบโตเกื้อกูลกันได้ดีกว่านะครับ ส่วนไม้ยูงนี่ครับ บ่โอเคปานใด อันนี้เป็นการปลูกทดลองนะครับพี่น้อง อันนี้ไผ่น้ำเต้านะครับ ปลูกไว้พอได้เอาลำไปใส่เพิ่นว่าเฮ็ดงานศิลปะนะครับ นี่ไม้ดู่ต้นนี้จั่งงามครับพี่น้อง อยู่ในป่าผมก็มีต้นนี้แหละครับ พอได้เป็นหูเป็นตา ได้เป็นหน้าเป็นตาเนาะพี่น้อง 10 เมตรแล้วเด้ครับผม นะครับ โอ้ นะครับ สูงมากๆ นะครับ ครับ กะคลิปนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศป่าเนาะครับเนาะ นะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็เพิ่งแล้วครับ จากนี้ก็คงจะได้เข้ามาดูแลป่านะครับ เอาบรรยากาศมาฝากกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ